โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่องดรุณบทที่ 26 ในระดับชั้นอนุบาล 3 สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตาแจ่มจ่ายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกในสัปดาห์นี้สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อ teacher นะคะ ก่อนอื่น teacher ขอลับสมองก่อนเลยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ด้วยตัวบรรจงค่ะ Number one ข้อที่ 1 teacher มีคำว่าไฉนหรือ Number two ข้อที่ 2 teacher มีคำว่า ทะเลถลาย Number three ข้อที่ 3 teacher มีคำว่า ขณะนี้เด็กๆเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ หยิบหนังสือดรุณขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่ 26 ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน teacher ขอเช็คชื่อก่อนนะคะ เอ๊เด็กๆมากันครบทุกคนครบทุกห้องหรือยังคะ เด็กๆช่วย teacher ตอบด้วยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ teacher ได้ยินที่เพื่อนๆตอบ teacher ด้วย ว่ามากันครบทุกคนครบทุกห้องแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆต้องขยับมือตาม teacher ด้วยนะคะบทบททอีทีไม้เอกที่ เลข 26 ไทย บทที่ 26 เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า ไม้มาลายสวสวัย เจ้าสวัย เจ้าสวัย บิดา เขาชื่อตาสง่า และตาสง่าผู้นี้ แกค้าไม้แสมมาแต่ไหนไหน ได้กำไรก็พอซื้ออะไรไว้ใช้ อยู่มาเมื่อเจ้าสวัย อายุได้ 9 ปี ตาสง่าแกให้เจ้าสวัย ไปเล่ากอไก่ ขอไข่ กอกา เพื่อจะให้รู้วิชา แต่เจ้าสวัยไม่เอาใจใส่ มีแต่จะทะเลถลายเสียไม่เล่า ไม่จำ รู้ได้ ก็แต่กอไก่ ขอไข่ กอกา จะเอาให้รู้ดี ในภาษากะเขาก็ไม่ได้ นี้เจ้าไสวก็เบื่อขอลาบิดาว่าจะไปอยู่กะหมอฮายี เพื่อจะรู้วิชาหมอ ตาฮายีแกก็ใช้เจ้าไสวให้ไปเอาใบสโหน หัวข่า กะทือ หรืออะไรอะไรมาทำยา มิหนำซ้ำใช้ให้ขยี้ขยำตำใบสมอ ใบสมี ก็มี ใช้ให้เอาหม้อยาห่อยาไปให้แก่ผู้ไข้ก็มี อยู่ๆไปเจ้าไสวก็หารู้ในวิธีตำราหมอยาไม่ ทีนี้ก็ระอาไม่พอใจทำหมอ ก็มาขอลาบิดา ไปทำไร่ไถนาอยู่กับพ่อโสผู้อา แต่เช้าเช้าพ่อโสเขาให้เจ้าไสวไปไถนาไขน้ำผ่าไม้แสม เมื่อเวลาค่ำๆก็ให้ก่อไฟเฝ้าวัว มีธุระอยู่ร่ำไป ไสวก็เบื่อระอาทำนา ขอลาบิดาไปทำกะลาสีให้เขาใช้อยู่ในเรือสำเภา เจ้าไสวทำกะลาสีมาแต่ปีฉลู พอเข้าในปีเถาะก็มาหาบิดาต่อไป ใหม่ว่าพ่อขาทำกะลาสีไม่ไหวละพ่อ เขาใช้ไม่ว่าเวลาไหนค่ำๆใช้ให้ดำน้ำกู้สมอก็มี เวลาพายุมาใช้ให้อยู่ที่เสาใบก็มี ถ้าถลำไปเสียในทะเลก็ที่ไหน มีเวลามาแลดูหน้าพ่อได้ต่อไปเล่า ตาสง่าแกขู่ว่าให้เจ้าไสวนี้ธุระในน้ำก็ไม่เอา ไปทำนาก็เบื่อ ทำอะไรก็มีแต่ระอาร่ำไป วิชาก็ไม่หาใส่ตัวไว้ หนำซ้ำมาจู้จี้ร่ำรีร่ำไร ไปเจ้าไปทำกะลาสีให้เขาใช้อยู่ในเรือต่อไปเถอะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่านตาม teacher ทันไหมคะ teacher ขอเฉลยลับสมองก่อนเลยนะคะ teacher ให้เด็กๆ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆ ส่งมาให้ teacher ตรวจด้วยนะคะ Number one ข้อที่ 1 คำว่าไฉนหรือ Number two ข้อที่ 2 คำว่า ทะเลทลาย Number three ข้อที่ 3 คำว่า ขณะนี้ เด็กๆ ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย